ข้อห้ามทำในการดึงแฟนเก่ากลับมา ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งโลกครับ ข้อแรกครับ อย่าทำตัวน่าสมเพช อย่าทำตัวน่าสงสาร อย่าทำตัวไร้คุณค่า อย่าถ่มถุย ทำตัวต่ำตมให้ตัวเองอ่ะดูแย่เข้าไปอีก ไม่มีใครจะรักคุณเพราะความสงสารครับ ไม่มีใครจะรักคุณถ้าคุณทำตัวสมเพช คนรักคุณไม่ใช่เพราะความสงสาร แต่คนจะรักคุณเพราะเขาเห็นว่าคุณมีคุณค่า วันนี้ถ้าคุณเป็นแม่ค้า แล้วลูกค้าไม่ซื้อของคุณ แล้วคุณไปนั่งร้องไห้กอดขาลูกค้า ให้เขาซื้อเขาก็ไม่ซื้อคุณหรอกครับ เพราะอะไร เพราะของคุณมันไม่มีค่า มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะทำตัวน่าสงสารน่าทุเรศมากขนาดไหน ยิ่งคุณทำตัวต่ำตม เขาจะยิ่งรู้สึกว่าของคุณมันขายไม่ออก เขาจะรู้สึกยิ่งสมเพช ยิ่งดูถูกคุณ และเขาจะไม่มีทางเอาคุณกลับครับ ดังนั้นพ่อแม่เราเลี้ยงมามีศักดิ์ศรี นามสกุลคุณมีศักดิ์ศรี อย่าให้คนอื่นดูถูกถมถุยคุณครับ ให้มันมากกว่านี้ เพราะเขาทิ้งคุณนะเพราะเขาเห็นคุณไม่มีค่าอยู่แล้ว ข้อที่สอง ห้ามขยายความ หลายๆคนพอแฟนเลิก โอ้โห ไปโพสต์ในโซเชียลแล้ว นู่นนี่นั่น ขยายความว่าเขาพ่อแม่ไม่สั่งสอนนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปบอกเพื่อนเขาให้ช่วยไปคุยหน่อย ไปบอกพ่อแม่เขาให้ช่วยตื้อหน่อย บอกญาติเขา และสิ่งที่คุณเล่าคืออะไร คุณจะเล่าความไม่ดีของเขา และเล่าความดีของตัวเอง คุณคิดดู คุณไปเล่าความดีของตัวเอง แล้วความไม่ดีของเพื่อนของเขา หรือลูกของเขา ในกรณีพ่อแม่ คุณคิดว่าเขาจะเชื่อใคร คุณคิดว่าเขารักใครมากกว่ากัน เขารักคุณเหรอ คุณคือใคร นี่เพื่อนเขา นี่ลูกเขาครับ ยังไงเขาเข้าข้างเพื่อนเขา ยังไงเขาเข้าข้างลูกเขา แล้วเขาจะมองคุณไม่ดี และถ้าเกิดพ่อแม่โอเค สงสารคุณนู่นนี่นั่น เขาไปพูดให้แฟนคุณฟัง แฟนคุณจะยิ่งรู้สึกว่าคุณน่ะนิสัยไม่ดี และเขาจะยิ่งรู้สึกว่า เขาคิดถูกแล้วที่ทิ้งคนนิสัยไม่ดีแบบนี้ไป มีอะไรแทนที่จะแก้ปัญหากันสองคน แต่ไปขยายความ ไปขยายความผิดของเขาให้คนอื่น ฟังอีก เป็นการประจาน แบบนี้เขาจะยิ่งไม่อยากกลับครับ เขาจะยิ่ง confirm กับความคิดของเขาเองว่าเขาคิดถูกแล้วที่ทิ้งคนนิสัยไม่ดีแบบนี้ไปครับ ข้อที่สาม ห้ามไม่ให้ทำอะไรเลย หลายๆคนพอแฟนไปก็โอ้แบบว่าซึมเศร้านู่นนี่เน่านะครับ คือชีวิตฉันไม่เอาแล้วนะครับ แต่ คุณต้องตื่นก่อนว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของในหนังในละคร ความรักเป็นเรื่องของความคุ้ม เป็นเรื่องของผลประโยชน์ เป็นเรื่องของการตอบโจทย์ผลประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่ง ทำไมเขาต้องเอาทั้งชีวิตของเขาอะมาลงทุนกับคุณ คุณต้องคิดตรงนี้ก่อน คุณคุ้มไหมที่เขาจะเอาทั้งชีวิตของเขาอะมาลงทุนกับคุณ ไม่ใช่พอเขาไม่ลงทุนกับคุณ แล้วคุณก็โวยวาย ก็บริษัทคุณมันขาดทุนน่ะ เขาลงทุนแล้วขาดทุน เขาลงทุนแล้วเขาคิดว่าชีวิตเขาแย่ อยู่คุณแล้วเขาชีวิตเขาแย่ อยู่คุณแล้วเขาไม่มีความสุข อยู่คุณแล้วคุณทำให้เขามีความสุขไม่ได้ มีความสงบไม่ได้ ชีวิตก้าวหน้าไม่ได้ เขาก็มีสิทธิ์ที่ถอนหุ้น แล้วก็เอาไปลงในบริษัทที่เขาคิดว่ามันน่าจะเติบโต หน้าที่คุณไม่ใช่เป็นนั่งด่าลูกค้า ว่ามันหลายใจนู่นนี่นั่น แต่หน้าที่คุณน่ะคุณต้องทำบริษัทคุณน่ะให้มันมีผลกำไรสิ ให้มันคุ้มที่คนอื่นน่ะเขาจะมา invest หรือว่ามาลงทุนกับคุณ คุณเป็นบริษัทแบบไหนกัน ที่ทำบริษัทตัวเองขาดทุน แล้วผู้ถือหุ้นเขาถอนหุ้นไปซื้อหุ้นบริษัทอื่น แล้วคุณไม่นั่งตามด่าผู้ถือหุ้น แทนที่จะมาแก้ไขบริษัทของคุณเอง ดังนั้นถ้าคุณอยู่เฉยไม่พัฒนาเลยเลย เขาจะมาลงทุนกับหุ้นคุณกี่โมงครับ ในเมื่อคุณนะทำบริษัทของคุณเองขาดทุนเอง คุณไม่พัฒนาเลยเลย เสื้อผ้าหน้าผม บุคลิก การงานการเงิน ความสวยความงามหายไปหมดแล้วหุ่นที่ดีหายไปหมดแล้ว การพูดการจาที่ดีหายไปหมดแล้ว ใครจะมาลงทุนกับคุณครับ ถ้าบริษัทคุณขาดทุน ดังนั้น ถ้าอยากได้แฟนเก่ากลับมา สาม ข้อนี้ห้ามทำครับ และถ้าเกิดใครอยากได้แฟนกลับ และถ้าเกิดใครอยากได้เทคนิคในการดึงแฟนเก่ากลับมาครูมีสอนอยู่ในคอร์ส Dark Return สะกดจิตแฟนเก่าให้คลานเข่ากลับมาครับ กลับมาเต็มไปหมดแล้วนะครับ บางคนโพสต์รูปเดียวทักมาเลยนะครับ เพราะครูมีเทคนิคนะครับในการที่จะไปวิเคราะห์หาว่าลูกค้าต้องการอะไรครับ และสร้างสินค้าก็คือตัวคุณและโฆษณาสินค้าตามที่ลูกค้าต้องการลูกค้าก็คือแฟนเก่าของคุณนั่นเองนะครับ เพราะการขายการตลาดมันอันเดียวกัน วันนี้แม้เขาบล็อกไปหมดแล้ว ยังไงเขาก็ส่องคุณครับ เพราะเขาอยากรู้ว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิด เขาไม่ได้ส่องเพราะเขาอยากเห็นคุณ แต่เขาส่องเพื่อผลประโยชน์ตัวเขาเอง ยังไงเขาก็ส่อง เพราะทุกคนทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตัวเองครับ คุณอยากได้เขาก็เพราะเขาตอบโจทย์ผลประโยชน์ของคุณได้ ถ้าเขาตอบโจทย์ผลประโยชน์คุณไม่ได้ คุณก็ไม่เอาเขาอยู่ดี ดังนั้นความรักไม่มีครับ มีแต่เรื่องผลประโยชน์ ต้องใช้จิตวิทยาการขายนะครับในการดึงแฟนเก่ากลับมาครับ ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับ คือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรี วิชามารให้คนคลั่งรักเรา ใครสนใจอยากได้อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์และพิมพ์เลข สาม ตัวเดียวครับ และใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ